คลิปนี้ AMMAI Channel จะพาไปเที่ยวแม่กำปองในปี สองพันยี่สิบห้า กันค่ะ เที่ยวเชียงใหม่หน้าฝนมันดีต่อใจกว่าที่คิดนะคะ พาทุกคนพักผ่อนหย่อนใจไปกับที่พักสุดหรูหราที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน พาอัปเดตคาเฟ่ทั้งเก่าและใหม่ที่น่าสนใจ ถือเป็นการใช้วันหยุดอันน้อยนิดช่วงเสาร์อาทิตย์ได้คุ้มค่าสุดๆไปเลยละค่ะ จะมีอะไรใหม่ๆในแม่กำปองบ้าง เชิญรับชมในคลิปได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ AMMAI Channel สองศูนย์สองห้า นะคะ เย้ เดี๋ยวทริปนี้นะคะ เราจะพาไปเที่ยวไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงใหม่ค่ะ วันนี้เราจะพาไปแม่กำปองนั่นเอง แม่กำปองก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ popular อยู่แล้วเนาะเราก็จะไปอัปเดตคาเฟ่ใหม่ๆนะคะ ปี สองพันยี่สิบห้า แล้วก็เราจองโรงแรมไว้นะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวพาไปรีวิวโรงแรมสวยๆนะคะ ก็จะบอกว่า อ่านี่เป็นการเที่ยวเชียงใหม่หน้าฝนเนาะจริงๆเชียงใหม่หน้าฝนก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะเออข้อดีก็คือคนก็จะไม่พลุกพล่านเนาะเราไม่ต้องไปต่อคิวไปเจอฝูงมหาชน
ก่อนอื่นเลยมาแวะจิบกาแฟที่นี่กันก่อนนะคะ ภูพันนา ที่นี่นะคะเรียกได้ว่าครบวงจรตั้งแต่ปลูก คั่ว ขาย เขามีเมล็ดกาแฟทั้งเม็ดนอกและเม็ดไทยให้เราเลือกชิมกันหลายชนิดเลยค่ะ ใครที่เป็นสายกาแฟอยู่แล้วไม่ควรพลาดนะคะ รับรองว่าต้องชอบที่นี่มากแน่ๆ นอกจากจะเป็นคาเฟ่แล้วที่นี่นะคะ ยังเป็นศูนย์การเรียนรู้เรื่องของกาแฟอีกด้วยค่ะ
มาแล้วค่ะ ของแอมเป็น Rainbow Moon ของพี่เป็น Moon River นี่เป็นไทยเอธิโอเปีย นี่ใครเป็นสายกาแฟก็แนะนำให้มาแวะร้านนี้ ไม่ผิดหวังแน่นอน
เป็นทางผ่านเนาะขึ้นแม่กำปอง
เอาอันนี้อันนึงค่ะ ได้เม็ดมาค่ะ
อืม
อืม
ก็ราคาดีเลย แวะมาได้นะที่นี่ภูปันนา
มันกระดิกหางให้เราแล้ว อ้วนเหมือนกัน
กลับมาสู่เส้นทางที่คุ้นเคยที่จะพาเราขึ้นไปยังหมู่บ้านแม่กำปองค่ะ มาเที่ยวหน้าฝนคนก็จะไม่เยอะมาก จะเห็นว่าถนนเนี่ยโล่งมากๆค่ะ แทบจะไม่มีรถเลย
ชื่ออ่านว่าอะไรครับที่เนี้ย
เออป๋อแตค่ะ
เป็นภาษาเมืองเหรอครับ
ใช่ค่ะ เป็นชื่อของต้นกฤษณา
ต้นกฤษณา
ป๋อแตเป็นชื่อพื้นเมืองล้านนาของต้นกฤษณาที่ตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้าของเรานี้ค่ะ บรรยากาศดีร่มรื่นเย็นสบายมากๆเลยค่ะ พนักงานก็น่ารักมากๆต้อนรับเราเป็นอย่างดี สำหรับที่นี่เราจองผ่าน booking dot com มานะคะ ราคาดีทีเดียว เนื่องจากว่าช่วงนี้เป็น low season หน้าฝนนั่นเอง
ปลดล็อกเรียบร้อยเพราะว่าเอา
อ๋อ
โอเค
กระเป๋าไว้ข้างในครับรองเท้าถอดด้านในได้เลยนะครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณนะครับได้
อืม ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในห้องแล้วนะคะ ห้องสวยมาก
เชี่ยสวยมาก
ใหญ่มาก เรามาพามาชมโซนนี้ก่อนนะคะ โซนห้องนั่งเล่นนะคะ ชมวิว
เฮ้ยวิวสวยเออวิวก็สวยเลย
<laughs> มีโซฟา ใช่
อืม
ตู้เย็นฮาฟิเล่นะคะ
เฮ้ย
น่ารักมากเลยอ่ะ
อืม
มีน้ำเปล่าฟรี ทีวีดูแบบ มันคือรุ่นอะไรอ่ะ ซัมซุงแต่มันสวยมากเลยเนาะ
ซัมซุงใช่ไหม
เป็นอารมณ์แบบทีวีที่เป็นของแต่งบ้านด้วย
อ่า อันนี้ก็เป็นจากุชี่
แล้วก็ตรงนี้ค่ะ จากุชิค่ะ ที่ที่เราจะมากินชาบูกันเย็นนี้ค่ะ ออกมาอย่างนี้บรรยากาศต้องดีมากแน่ๆ
อืม
ข้างบนจะเป็น เตียงนอนของเราค่ะ
สวยจังเลยอ่ะทำไมเขา
เนาะแต่งสวยมาก
เป็นเป็นบ้านไม้ที่สวยจัง
ชอบ โซนห้องน้ำก็จะมี ชักโครกอัตโนมัติค่ะ เมื่อกี้ฝามันปิดอยู่
อืม
พอเดินเข้ามาก็เปิดเลย แล้วก็
ห้องน้ำเล็กๆเนาะ
ใช่ อันนี้ก็เป็น shower
ธรรมดา
ค่ะ
เข้าที่พักยังไม่ทันไรฝนก็กระหน่ำลงมาแล้วล่ะค่ะ ชอบบรรยากาศแบบนี้มากเลยล่ะค่ะ มันให้ความรู้สึกผ่อนคลาย เย็นๆ ไม่ต้องรีบร้อนไปไหน ให้เราได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง หลีกหนีจากความวุ่นวายในเมืองใหญ่ เหมือนเป็นการฮีลใจและฮีลร่างกาย ชาร์จแบตให้พร้อม ในช่วงเวลาสั้นๆแบบนี้ค่ะ
นี่ค่ะทุกคน อันนี้ Amazing มาก เรานอนอยู่บนนี้ใช่ไหม เราก็เอ๊ะมันไม่มีทีวีให้ดูหรอ นี่ไงคะ มีโปรเจคเตอร์ค่ะ สามารถดู Netflix ได้ มาค่ะ
อันนี้เราจะไปไหนเนี่ย
เราก็จะไปเที่ยวคาเฟ่ในหมู่บ้านแม่กำปองกัน
อืม
เดี๋ยวเราลองไปดูว่ามีอะไรใหม่ๆไหม
ใช่
ครั้งล่าสุดที่เรามาหมู่บ้านแม่กำปองคือเมื่อประมาณสิบปีที่แล้วแล้วล่ะค่ะ รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันนะคะที่ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง อยากจะรู้เหมือนกันค่ะว่าอะไรๆจะเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหน เรามาถึงในช่วงบ่ายแก่ๆนะคะ แต่วันนี้อากาศไม่ร้อนเลย
อืม คืออะไรอ่ะ
ผมเอาเมี่ยงคำ แอมเอาข้าวคลุกงา
เอา พอละ คือคักดีค่ะ
อืมของขายเยอะขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะเลย
เนาะรู้สึกว่าก่อนหน้านี้หลายปีที่แล้วร้านไม่เยอะขนาดนี้ เซเลบเซเลบ แตงแตงโมสลัชชี่ สลัชชี่แตงโมค่ะ
ใช่
ชื่นใจดี
ดีหิวน้ำเหมือนกัน เดินต่อไหมฮะเดี๋ยวค่อยเดินดีกว่า
ตะกี้คุยกับเจ้าของร้านเมื่อกี้เนาะเขาก็บอกว่าที่นี่จะ ร้านจะปิดสองทุ่ม
อืม
ก็คือไม่ได้แบบถึงสี่ทุ่มห้าทุ่มนะอย่างเงี้ย
ใช่ ฉะนั้นถ้าเกิดใครที่ยังไม่มีร้านกินมาพักที่นี่แล้วหาของกินก็ควรจะมาก่อนสักประมาณทุ่มทุ่มครึ่ง
เออ สองทุ่มอืม เนี่ยอันนี้ก็ไม่เคยเห็นเลยเนาะเนี่ยอันใหม่หมดเลยสมัยเรามามีแค่แบบลุงปุ๊ดป้าเปงอะไรเงี้ย
ข้างในมุม อันนี้ร้านใหม่ อืม
ชมนกชมไม้ซึ่งก็คือสิบปีแล้ว
ใช่
นี่ไง
และนี่ก็คือร้าน
ร้านในตำนานลุงปุ๊ดป้าเปง
คลาสสิก ลุงพุทธป้าเปง
ยังมีรูปอยู่เลยรูปสมัยที่ถ่าย
เออ
ในไอจีอ่ะไหนดูซิ
เนี่ยคนก็ต้องมาถ่ายกับกำแพงนี้
มีเมลอนด้วย
<laughs> เฮียนี่มัน
ตกใจไหม มีถังหูลู่ด้วยค่ะ
ลองไหมคะถังหูลู่
ไม่ค่ะ มันหวานญี่ปุ่นเป็นนิฮารุกะก็มาค่ะ
นี่มันหมู่บ้านญี่ปุ่นหรือเปล่า
โอ้อุ้ยประทับใจอ่ะ
เฮ้ยดีจัง
ประทับใจเนาะ
อืมเดี๋ยวทำมา
เนี่ยค่ะอยากกินอันนี้ค่ะ
ได้ค่ะ จัดไปค่ะ
นี่ค่ะ นี่ ฮี
เอ
ฮี หมูกรอบค่ะจิ้มก่อน
ล้างหน้าเยอะ
เชื่อ อืม อืม เอาตอนนี้เลยเหรอ
ไม่ค่ะ <laughs> ป้าเหรอ
คือใครมีความรู้บ้างว่าแต่ละอันมันแรงแค่ไหนส่วนผสมเป็นยังไง
รู้จักแต่ม้ากระดืบเลย
ช่วยบอกกันด้วยนะคะเราไม่รู้เลย อืม
ถ้าอากาศอากาศหนาวๆเนาะได้มาแบบบางคนก็ สักกรึบหนึ่งอะไร
ก็ในฐานะคนเชียงใหม่เนาะเอาจริงๆคนเชียงใหม่กับแม่กำปองเนี่ยต้องบอกว่าแบบ ส่วนใหญ่ก็จะมีความเห็นประมาณว่าไม่เห็นมีอะไรเลยแบบจะไปทำไมคนเยอะใช่ไหมแต่เรามารอบนี้เออรู้สึกประทับใจอ่ะ
ใช่
มันมีอะไรใหม่ๆเยอะเลยอ่ะร้านเยอะมากร้านรวงแล้วบรรยากาศมัน เออมาหน้าฝนอ่ะทุกคนแนะนำให้มาหน้าฝนคนไม่พลุกพล่านเท่าหน้าหนาวแล้วก็ไม่ร้อนเลยบนเนี้ยเย็นสบาย
ได้กลับมาแม่กำปองครั้งนี้บอกได้เลยว่ารู้สึกประทับใจสุดๆไปเลยค่ะ อาจจะเป็นเพราะอากาศที่เป็นใจด้วยและคนที่ไม่ได้เยอะมากจนน่าหงุดหงิด
ฝนมาแล้วครับ
ใช่ค่ะปล่อยๆค่ะ
วายดีทีเดียว
มีฝนโปรยปรายลงมาให้ชุ่มฉ่ำหัวใจกันสักเล็กน้อยค่ะ แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการเที่ยวของเราเลย
ค่ะเราจะได้เวลากินชาบูแล้วค่ะ
เมื่อกี้เขาก็
เขาก็มาเซตให้เราเนาะ
เซ็ตเซ็ตโตให้เรา
นี่เรากินกัน หลังบ้านเรา
หวังว่าฝนจะไม่ตก
ตรงนี้เลย
มื้อเย็นของเรา
อาหารค่ำของเรา
ใช่
ยอเราเราสั่งเป็น เนื้อผสมหมูเนาะ
ใช่
ใช่แล้ว
เท่าไหร่นะเจ็ดร้อยเก้าสิบป่ะ
เจ็ดร้อยเก้าสิบถือว่าคุ้มนะมีหอยให้ด้วย
จัดได้ว่าเป็นชุดชาบูที่คุ้มค่าสุดๆไปเลยล่ะค่ะ และสะดวกสบายด้วย เราไม่ต้องเตรียมอะไรเลย พนักงานจัดการให้เราหมด เราจะต้องการอะไรมากไปกว่าชาบูอร่อยๆในที่พักสวยๆแบบนี้ ฟินสุดๆไปเลยล่ะค่ะ
อืม ดีค่ะ
บรรยากาศมันดี เนื้ออร่อยๆเนี่ย
อารมณ์เหมือน ทำชาบูกินอยู่บ้าน
อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่ที่แม่กำปองค่ะ บรรยากาศเช้านี้เย็นสบาย สงบเงียบ และชุ่มฉ่ำ
น่าเคลิ้มมาก
น้ำส้มไหมคะ นี่เราก็มากินข้าวเช้ากันตรงส่วนกลางนะคะ
เอา
ข้าวเช้ารวมในราคาที่พักแล้ว
อืม
ก็มีคอฟโฟกับ
แทนขนมปัง
เอ่อแยม ก็เป็นข้าวต้มค่ะเบาๆ
อ่า
ไข่ลวก
เบา
ดีมากเลยค่ะ Made my day เป็นการเริ่มต้นเช้าวันใหม่ที่ดี
ๆท่ามกลางฝนพรำๆและบรรยากาศเขียว
อืม อืม ถ้าถ้าพิฆาต
ชอบตบตูดเหมือนกัน
<laughs>
แต่น่าจะแก่แล้วเนาะอ้วนจัง
เนาะ
หลังกินข้าวเช้าเสร็จแล้วก็ใช้เวลาเตร็ดเตร่อยู่ในที่พักกันอีกสักครู่ใหญ่ก่อนที่จะเช็คเอาท์ออกกันค่ะ
คุณจะทำอะไรคะ
อ่าความพิเศษของที่นี่ก็คือเนื่องจากทางขึ้นมันยากนะเขาจะมีเขาเรียกว่าอะไรวะอย่างเงี้ยเครนเหรอ
เป็นรอกส่งของ
ใช่
ไม่เห็นได้เลย
กดอีกครั้งดิ พอแล้วพอแล้ว
วันนี้เราจะพาขึ้นไปคาเฟ่ที่มีจุดชมวิวหมู่บ้านแม่กำปองที่สวยมากๆเลยค่ะ เรียกได้ว่าใครมาแม่กำปองเนี่ยก็ไม่ควรพลาดจุดนี้เลยนะคะ เป็นวิว iconic สุดๆเลย เราคิดว่าจุดนี้วิวยังเหมือนเดิมกับเมื่อ สิบ ปีที่แล้วอยู่นะคะ ยังอุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าไม้เขียวชอุ่มที่อยู่รายล้อมหมู่บ้านสวยมากๆเลยล่ะค่ะ
หวาน
บรรยากาศดีค่ะ
ค่ะ
คาเฟ่ชื่อนี้เราไม่เคยเห็นเลยค่ะ ต้องขอแวะสักหน่อย ตั้งอยู่ริมลำธารบรรยากาศผ่อนคลายมากๆเลยล่ะค่ะ ใครเป็นสายถ่ายรูปต้องมาเช็คอินที่นี่กันแล้วล่ะค่ะ สำหรับมื้อกลางวันเรามากินอาหารพื้นเมืองกันที่ร้านนี้ก่อนกลับกันค่ะ
ค่ะกลางวันนี้เราก็ขอกินอาหารเมืองบ้างนะคะ สั่งมีน้ำพริกหนุ่มค่ะไส้อั่วแหนมแล้วเดี๋ยวมีส้มตำ
ถึงแม้จะเป็นคนเชียงใหม่อาศัยอยู่ในเชียงใหม่ แต่ในความเป็นจริงแล้วเราก็ไม่ค่อยได้กินอาหารเมืองกันเลยนะคะ มาที่นี่เลยต้องจัดไปชุดใหญ่ค่ะ เรียกได้ว่ากินให้หายอยากไปเลย ไส้อั่วที่นี่บอกได้ว่ารสชาติเด็ดมากๆเลยค่ะ ซื้อกลับไปเป็นของฝากกันได้ ลาก่อนหมู่บ้านแม่กำปอง เราจะกลับมาที่นี่อีกครั้งในวันข้างหน้าแน่นอนค่ะ และคาเฟ่ที่เราจะแวะเป็นที่สุดท้ายก่อนกลับเข้าเมืองคือที่นี่ค่ะ
นี่อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่ร้าน Skugga นะคะ อู้ไม่ได้มาหลายปีเขาดูทำเยอะขึ้นเนาะ
ใช่
มีโซนที่เป็นแบบร้านอาหาร แล้วก็ถ้าเป็นช็อกโกแลตบาร์ก็จะอยู่ข้างใน เขาก็จะขึ้นชื่อเรื่องช็อกโกแลตเนาะ จริงๆที่เชียงใหม่ก็มีตรง
ใช่
วันนิมมาน เนาะ
ใช่
แต่อันนี้ก็จะเป็น original เลยของเขาจะอยู่ที่นี่
ใช่ เราจะไปนี่เนาะช็อกโกแลตบาร์
อ๋อ
ใช่ไหม คาเฟ่ และหมา
หมาก็ยังเป็นสีช็อกโกแลตเลยค่ะ
ไม่ใช่ อันนี้อาบแดดนะ
<laughs>
อ่า
โอเค คือไม่ได้มีแค่ช็อกโกแลตที่เป็นเครื่องดื่มอ่ะ ก็จะมีอย่างอื่นด้วยเนาะ มีผงโกโก้ขาย มีชา มีแยม
ใครที่ชอบผลิตภัณฑ์จากช็อกโกแลตและโกโก้ไม่ควรพลาดที่นี่ค่ะ ได้ของฝากติดไม้ติดมือกลับไปแน่นอน
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้เป็นชา cacao husk เหมือนเป็นชาเปลือก
เปลือก
โกโก้อ่ะ ก็หอมดีนะ อืม
กินหน่อย น่าจะไม่เข้มมากไม่เปรี้ยว
อร่อย นุ่มดีค่ะ กินง่าย ไม่หวานมาก อืม
นอกจากโซนคาเฟ่แล้วเขาก็จะมีจุดอื่นๆที่น่าสนใจให้ชมกันด้วยนะคะ มีโรงรถคลาสสิกจัดแสดงให้ชมกันด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังมีสวนที่เป็นฟาร์มให้ได้มาสำรวจกันเด็กๆน่าจะชอบนะคะ และยังมีร้านขายของที่ระลึกและผลิตภัณฑ์จากฟาร์มทั้งหมดรวมอยู่ตรงนี้ทริปเที่ยวหน้าฝนปีนี้ต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะ อยากให้ทุกคนเปลี่ยนบรรยากาศมาเที่ยวแม่กำปองหน้าฝนกันบ้างแบบพวกเรานะคะ รับรองว่าต้องประทับใจแน่นอน แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าค่ะ